ทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเรารู้จักปืนนี้เรารู้จักปืนนี้เอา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  สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมดีซีโร่นะครับทุกคนวันนี้นะผมจะมาเล่น มายคราฟ เอาชีวิตรอดในโลกสุดๆหนาวแล้วกันนะครับคือตอนนี้เราอยู่ในป่าที่แบบว่ามีหิมะเต็มไปเลยนะแล้วก็ป่าไม้ที่มันดูซีดๆนะครับทุกคนโลกแบบขาวดำอะไรเงี้ยโอ้โหตรงนี้ซีดหมดเลยเออครั้งนี้ครับเราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนโอเคไปทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์เยอะเลยนะสักพันไลค์อะไรเงี้ยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยและไปดูในคลิปกันเลยเอ้าไม่ใช่นี่หว่าแล้วก็ดูอยู่นี่โอเคมา แล้วทำไมป่าตรงนี้มันซีดจังเนี่ยแต่ตรงนี้ก็น่าอยู่นะทำไมป่าแต่ป่ามันดูโล่งมากมันไม่ได้โล่งขนาดนั้นแต่มันก็สวยอยู่ให้เดี๋ยวผมจะตัดมาตรงนี้แล้วกันผมลืมเปลี่ยน skin นะครับทุกคนลืมเปลี่ยนเป็น skin ตัวเองมาเราจะตัดเลยนี่เดี๋ยวเอ้ยแต่แต่ไม้ไม้มันชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะไม้มันชื่อว่า frozen อ๋อไม้แบบว่าไม้ไม้ถูกแข็งอะไรเงี้ยเฮ้ยใครดันผมอ่ะโอ้ยไม่มีใครดันอ๋อเฮ้ยเฮ้ยผมได้ไม้อันนี้มาไม้หกสิบสี่อันโอ้ยขอบคุณเอ้ยไม่ใครไม่รู้ขอบคุณเอ้ยนี่นี่นี่ทำที่ขุดกันเลยโอเคครับเดี๋ยวเราขุดหินตรงนี้มีถ้ำไหมเนี่ยโอเคสวยโอ้โหมืดมืดหมดเลยเดี๋ยวผมต้องสำรวจป่านี้นะครับป่ามันค่อนข้างจะแบบว่าสีป่ามันดูซีดๆอ่ะเราเก็บหินก่อนเฮ้ยวันนี้เราต้องหาเหล็กให้เจอ <laughs> ภารกิจคือหาเหล็กนะครับทุกคนเราจะไม่หาเพชรแล้วเพราะว่ามันมันซ้ำเกินนะเพราะว่าไม่เป็นไรครับเออช่างมันเถอะมาตัดไม้เฮ้ยเงือมึนกับตัวเองตอนแรกจะหาเหล็กมาตัดไม้แต่ผมทำ pickaxe อยู่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่ใครอ่ะอุ้ยใครอ่ะเฮ้ยอย่าเดินวนดีเป็นอะไรเนี่ยอุ้ยตาโตด้วยทุกคนน้ำลายไหลยังอยู่ใกล้เรานะสกปรกยังอยู่ใกล้เราอะไรอ่ะพิมพ์ป้ายครับอะไรอ่ะอะไรโอ้อาฮะคาจะจาอาจาฮะสบะฮะอะไรอ่ะเป็นคนหล่อเท่ครับอ๋อเออก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยนี่เราชมนะก็หล่อเหมือนกันนะอืมนั่นแหละต้องพอใจพอใจในตัวเองเราจะลองอ่านป้ายเฮ้ยที่แต่ป่านี้มันสวยหรือว่ามันไม่สวยนะทุกคนมันก็ป่าป่าแปลกๆเนี่ยอะไรอะมาทำอะไรคนเดียวเนี่ยแม่สาวน้อยมาเอาชีวิตรอดผมลืมเปลี่ยน skin เฮ้ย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 อืมอู้อู้ดอกเฮ้ยวิญญาณวิญญาณตกเอออะไรเอ่ยจะพิมพ์อะไรไหมเดี๋ยวผมตัดมาต่อแล้วกันเราลงถ้ำนะครับทุกคนแต่ไม่มีหารอะไรอ่ะอ้าวเป็นผู้ชายเหรออ้าวใครใครลืมเปลี่ยน skin เราลืมเปลี่ยน skin ครับเฮ้ยตรงนี้ดอก snowdrop ดอกไม้อะไรอ่ะอะไรอ่ะอีอะไรเนี่ยเอ้าจะตีทำไมล่ะเอ้าตีแบบไม่มีเหตุผลนะไปแล้วชื่อชื่อไปดีกว่าตรงนี้มีนกด้วยกินนกได้ป่ะนกกระทานี่มันนกกีวีป่ะเนี่ยใช่ไหมคือนกกีวีหรือเปล่าอ่าเออฆ่าหมดอะไรเอ้ยเอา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 เออผมทุกคนผมโดนคนบ้าไล่ตามก็เหมือนคนบ้าเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอย่าไล่เอาแล้วเอาแล้วโดนคนบ้าไล่เออทุกคนเขาเหมือนคนบ้าเลยนะเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยตรงนี้เฮ้ยเกาะลอยฟ้าทุกคนเจอเกาะลอยฟ้าทุกคนเราต้องไปเกาะลอยฟ้าโอ้ยโอ้ยตกตกตกโอ้ยจะจะตายเอ้ยมีอาหารให้เราไหมอะเราหิวอะไรหิวไหมหิวแล้วเราจะตายเลยด้วยเดี๋ยวตอนนี้เขาพิมพ์ว่าอะไรหิวไหมใช่ไหมหิวไหมโอเคอะไรอะไรอะไรโอ้ย อุ้ยแป๊บนึงโอ้ยอะไรอ่ะ moon worm เอาหนอนมาให้เราทำไมเราไม่กินหนอนยุยเอาหนอนมาให้ทำไมเนี่ยเฮ้ยเราหิวข้าวอ่ะเอาหายไปแล้วเออเราหนีพ้นแล้วนะครับทุกคนโอ้ไม่น่าพ้นแล้วนี่จะทำอะไรเราเนี่ยเดี๋ยวผมเฮ้ยมีอะไรอ่ะเขาตามผมตลอดเดี๋ยวผมทำมาที่เผาเตาเผาก่อนแล้วกันที่เผาเตาเผาไม่ที่เผาอาหารที่เผาเตาเผางงอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอาหารแอปเปิลทองขอบคุณมากเลยนะถึงมันจะมีลูกเดียวก็เหอะงับงับทำอาหารก่อนนะครับนี่กินไหมเราทำอาหารให้เนื้อนกเพิ่งฆ่าสดสดกี้อ่ะกำลังย่างอยู่กำลังเผาอยู่นะอ่ะเราอะไรอ่ะเรากินแต่หนอนอ้าวเหรอเฮ้ยนี่บลูเบอร์รี่เรากินได้นะเนี่ยงับงับแล้วเขากินหนอนทำไมอ้าวบลูเบอร์รี่กินอีกนั่นเรากินเนื้อนกนะอุ้ยทุกคนเขาเป็นคนบ้างับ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 มาเดี๋ยวกินเนื้อนกแล้วงับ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 อือหืออร่อยมากเลยกินไหมอร่อยอร่อยอร่อยไปเราไปจากที่อ่ะเอาเอาเอาอะไรอ่ะไปกับพี่ไหมจ๊ะเฮ้ยจะพาไปไหนเนี่ยผมอาจจะโดนลักเออไม่ใช่แล้วนะลักพาตัวเอออยู่กับพี่แล้วสบายอ่าอ่าไหนลองต่อดิอ่ะลองพิมพ์ต่อดิว่าจะพิมพ์อะไรต่ออ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ต่อก็บ้างอืมอ่ะเหมือนกันไหมอ้าวไม่เหมือนกันเออเนื้อเพลงมันผิดหรือเปล่าไม่รู้ใครผิดสักคนนี่แหละเนาะเออ <laughs> เดี๋ยวสักคนที่ผิดเนาะเออเอ้าอะไรอ่ะนายผิดเอ้าเออผิดก็ได้ไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่าน้องๆที่ดูคลิปนี้เขารู้จักเพลงนี้กันหรือเปล่าเก่ามากเลยนะรู้จักเพลงนี้กันไหมเนี่ยเออเฮ้ยนี่นายรู้จักเพลงนี้ไหมว่าแบบมันเก่ามากเลยนะเอ้าไหนจะพาไปไหนอีกเอ้ยนี่จะเดินไปเดินมาแล้วก็ปักป้ายอย่างเดียวไม่ได้นะไออยู่โอ้ยด้านบนมีเกาะอะไรเราเกิดก่อนนายตั้งแปดสิบปีอ๋อ โอเคครับโอเคแปดสิบปีแล้วเราจะไปด้านบนเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่กันแน่เกิดก่อนเราแปดสิบปีเขาอายุเยอะมากเลยนะวิทุกคนเราจะไปตรงนี้แล้วกันนี่นี่นี่เกาะแห่งต้นไม้ไม่ใช่เออมันคือต้นเกาะต้นไม้นะครับทุกคนเกาะต้นไม้แบบต้นไม้สูงๆเฮ้ยเอ้าทำไมไก่หายไปไหนอ่ะเอานี่แล้วเขาหายไปไหนวะกลายเป็นเหงาเลยโอ้เอามานี่เราขึ้นไปด้านด้านบนกันเถอะขึ้นไปด้านบนกันโอ้ต้นไม้สูงนะเนี่ยนี่ตามเรามาเฮ้ยรู้จักนิทานเรื่องนี้เปล่าอะไรอะไรนะแจ็คเป็นต้นถั่วยักษ์เลยนั่นน่ะมานี่เราจะเป็นแจ็คเองเออนี่เราต้องค่อยๆไต่ไปนะแบบนี้เราจะปีนเป็นต้นถั่วนะครับทุกคนแล้วด้านบนก็จะมียักษ์อยู่นะต้องระวังนี่รีบเพื่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเอ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเรารู้จักปืนนี้เรารู้จักปืนนี้เอามันเป็นปืนแรงโน้มถ่วงครับเฮ้ยเราอยากปีนนะเราอยากปีนเราขอปีนเถอะเราขอปีนเราไม่อยากเบียนเอาเราปีนเราปีนเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยรอดไม่ได้เฮ้ยเราอยากปีนนะเอ้ยโอเคเรารอดเฮ้ยเขามีเครื่องมือของโดเรมอนได้ไงครับทุกคนปืนแรงโน้มถ่วงอ่ะโดเรมอนน่ะเอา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 เออพาราบินคือพาราบินเข้าไปเถอะเราขี้เกียจปีนแล้วนั่นไงกันแน่เราคือผมจะมาปีนครับแต่ว่ามันตกอ่ะผมต้องขอความช่วยเหลือจากคนบ้าโอเคไปไปปล่อยดีๆนะอย่าพุ่งโอ้อุ้ยโอ้เข้ามาในบ้านเลยเต้นตามแล้วนะเต้นได้ด้วยเหรอน่ะไหนยังไงอะไรกดชิปอ่ะอ่ะอะไรเนี่ยโอ้ยไปดีกว่าทุกคนนี่เป็นกล่องกล่องอะไรอ่ะมีชาเอ้ยกินชาไหมนี่ชาร้อนๆเลยนะนี่นี่ลองกินดูนี่กินกินกินเอ้าลองกินเองก็ได้งับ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 โอ้โหเพิ่มเลือดด้วยครับทุกคนอันนี้มีกล่องอู้ นี่เรามีอะไรให้ดูมันโหดมากเลยนี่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 ลองดูลองดูอุ้ยหมวกนี่เป็นไงสุดยอดไหมสุดยอดไหมไหนจะพิมพ์อะไรลองถอดดูลองถอดอะไรมันถอดไม่ได้อ๋อถอดได้นี่หว่าถอดได้นี่ไงถอดแล้ว อ่ะทำไมคิดว่าถอดไม่ได้เหรอฮะฮะฮะคิดว่าถอดไม่ได้เหรอเฮ้ยจะทำอะไรตรงนี้มีเพชรเฮ้ยเราขอ shovel คืนหน่อยดิไอ้ที่ขุดดินน่ะตรงนี้น่าจะมีของนะโอ้ตรงนี้มี อะไรนะเขาจะกินได้ไหมอ๋อทำไมมันไม่ช้านะเอาช้าสิโอ้โห แย่แย่แย่ไม่เป็นไรเอาเอาชุดหนังมาให้เราทำไม ไม่เอาแล้วมีแล้วนี่ได้ครับโอ้ขอบคุณนะได้โล่อ่าเดี๋ยวเราทำขวานเหล็กนะนี่ครับผมได้ขวานเหล็กมาแล้วนี่ของเราฟูฟูทุกอย่างไปเราพร้อมผจญภัยไปข้างนอกกันเถอะผมไม่มี shovel ให้เราอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะเราไปเกาะนู้นต่อดีไหมครับทุกคนไปเกาะนู้นดีกว่านี่ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเสียงซอมบี้จากไหนเฮ้ยเสียงซอมบี้เสียงซอมบี้ นี่โอ้โห ด้านบนก็สวยนี่อะไรเออชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไรครับยังไม่ได้ถามชื่อเลยจะต่อไปเกาะนู้นนะเดี๋ยวเรากลับมาอ่านป้ายนะรู้ว่ากำลังจะพิมพ์อยู่ใช่ไหม ไหนชื่ออะไร โอ้พิมพ์นานพิมพ์นานงั้นผมต่อไปรอนะเฮ้ยโอเคต่อรอแล้วกันโอ้ตรงนู้นมีซอมบี้ถือปืนอยู่ด้วยครับทุกคนมันไม่ให้ผมไปแน่นอนเรากำลังต่อไป ไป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  เออผมเสียงเสียงมันใกล้มากโอ้โห โอ้โหเสียงมันใกล้มากเลยนี่ซอมบี้อืม อืมอืมอืม โอ้ยไม่มีปืนโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วนายช่วยเราด้วยโอ้โอ้ยรู้รู้เดี๋ยวไปอ่านเองเดี๋ยวไปอ่านเองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยเลยดีๆปล่อยดีๆโอ้ยตาย โอ้ยพาเรากลับไปเลยนะอย่าให้ทำเป็นเรื่องแบบทำเป็นเรื่องใหญ่สิเมื่อกี้เราตายเลยเอาเรากลับไปเอาเรากลับไป โอเคโอ้โห โอ้ยเอาเอาโอ้โอ้ยจะตายข้ามมาให้ก่อนโอ้โอ้เออเออโอ้เออโอเคอ๋อคือที่อ๋อ คือที่นั่งพิมพ์ที่หาแบบพิมพ์นานๆก็คือแบบต่อเนื้อเพลงใช่ไหมเนี่ยชื่อซามาลิงกิงกองซามาลองกองแกงมันนองมาแนงมาประลองปองแปงงองแงงอ่ะมองแมงในชีวิตเธอนี่คือนั่งพิมพ์ที่นั่งพิมพ์ตั้งนานนะครับแต่ว่ามาพิมพ์เออโอเคถือว่าเออเขาถือทีนทีเมื่อกี้ โอ้อุ้ยนี่เป็นคนตลกเนี่ยเอ้ยตรงนู้นด้านบนนะมีอะไรนั่นน่ะเราไปเกาะนู้นไม่ได้ระเบิดเกาะนี้เลยเอาเลยเออ เออเออเออไปไปโอ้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 สุดยอดสุดยอดเราเข้าบ้านก่อนหู หูที่ขุดนะครับโอเคโอ้โหปลอดภัยแล้วใช่ไหมปลอดภัยแล้วเนาะ อืมโอ้ยจะตาย เออพาเรากลับไปหน่อยเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วนายพาเรากลับไปหน่อยเอ้ยเราอยากไปอยู่บนเกาะนู้นผมไม่น่าไปตีซอมบี้เมื่อกี้เลยโอเคป่ะเอออะไรอีกอะเอานอนนอนนอนก่อนเอานอนเอาไม่ต้องนอนละอ่ะเอาปิดคลิปดีกว่าโอเคครับทุกคนฮะเอ้าอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยฮะแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะอือไม่ไม่ไม่โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมข้างหน้าอยากผมทำอะไรทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยโอ้ย